วันนี้เรามาตัดต่อคลิปวิดีโอด้วยใช้โปรแกรมของอ่า Instagram นะคะ เพื่อจะทำเหมือนเหมือนเป็น ลงเพลงใส่แล้วใส่เนื้อเพลง mv ด้วยนะคะ เราเข้ามาโปรแกรม Instagram จากนั้นก็เข้าคำว่า Reel นะคะ คลิป Reel แล้วก็เลือกรูปภาพที่เราอยากจะเอาไปทำเป็น คลิปนะคะ เราจะทำเป็นอันนี้เราสามารถปรับขนาดรูปให้เต็มจอได้นะคะ จากนั้นก็ มันเราก็เลือก อ่าเพลงเรามันจะให้มันยาวๆหน่อย เราก็ต้องเพิ่มเนื้อ ให้ยาวๆนะคะ ใช้ตัวนี้นะคะ ใช้ไอ้คำว่า เอ่อเป็นภาษาอังกฤษเออแบบว่าไอ้นี่ค่ะ G มันจะเป็นแบบเอฟเฟกต์ที่มันมีอยู่ในเครื่องค่ะ เลือกมาแล้วก็ เพื่อนจะเลือกแบบนี้นะคะ เลือกรูปนี้มันมีรูปหลายอันมากเลยค่ะ แล้วจากนั้นถ้าใส่คลิปวิดีโอ ใส่ภาพของเราเยอะพอเราก็สามารถจะลงเพลงได้ เดี๋ยวเพื่อนเพิ่มก่อน เพื่อนจะดีไซน์ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ อ่า เพิ่มรูปเพิ่มอะไรให้ให้คอก่อนแล้วก็เพิ่มเสียงเพลงนะคะ ง่ายมากเลยค่ะคลิปนี้ อันไหนไม่เอาก็ลบออกนะคะ เดี๋ยวเพิ่มผู้เพิ่มรูปให้มันได้เวลาเยอะขึ้นหน่อยนะคะ เพราะว่ามันสั้นเกินมันก็จะได้เนื้อเพลงนิดเดียวค่ะ เราจะทำเป็นแบบว่า เปิดเป็นเหมือน mv นะคะ mv เพลง มีเนื้อเพลงด้วย อ่า นี่นะคะข้อมันจะมีแถบเครื่องมืออยู่ข้างล่างนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ข้างล่างนี้ให้เราเลือก เลือกจะเขียนข้อความเพิ่มก็ได้นะคะ ใส่ ใส่ไอ้นั่นก็ได้ สติกเกอร์เพิ่มก็ได้ แล้วแต่ ใครจะดีไซน์ สามารถปรับได้นะคะ รูปนี้นะเราคลิก ตรงกรอบ รูปภาพแล้วก็ขยายรูปให้เต็มจอได้นะคะ แต่ว่า อ่า เดี๋ยวเพื่อนจะเอาอีกรูปหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเพื่อหาเพลงทีนี้หาเพลงเพลงก็ตรงคำว่าเพิ่มเสียงนี่แหละค่ะ มันก็จะมีแบบเพลงธรรมดาที่ไม่มีเนื้อเพลงก็มีแล้วแต่เลย เพื่อนจะแนะนำเอาเพลงที่ทำแบบว่าให้มันมีเนื้อเพลงด้วยนะคะ เพื่อ เราสามารถเซฟไปไปลงที่ ไปลงที่เอ่อที่อื่นก็ได้นะคะ หรือว่าจะโพสต์เลยที่ ig เลยก็ได้ค่ะ แต่เพื่อนจะ ก๊อปแล้วจะเพื่อนจะไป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 วางไปใส่ที่ไลน์นะคะ นะคะ เพื่อนเอาเพลงนี้นะคะ จังหวะหัวใจ มาเล่นในใจให้เต้นแบบนี้ อ่าลองให้ฟังแล้วกัน ฉันว่าเธอมีอาการใช่ไหม ไอแบบว่า กลัวมันติดลิขสิทธิ์เพลงนะคะ เพื่อนก็ต้องแบบว่า ใน YouTube มันจะติดลิขสิทธิ์เพลงเพื่อนก็จะลบเสียงเพลงออกก่อนนะคะ ถ้าอยากจะดูว่า เอ่อมันเป็นอันเพลงมันเป็นออกมาแบบหน้าตาแบบไหน เพื่อนเข้าไปดูที่ไลน์ของเพื่อนได้เลยนะคะ อยู่ไลน์คำชื่อว่า Cat นะคะ C A T นะคะไลน์เพื่อน เนี่ยเออเพื่อนก็จะทำแบบนี้ละมาเล่นในใจฉันเต้นแบบนี้ ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม ผี อีผีขึ้นมาจากบ่อ ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะรัก แล้วเธอละเป็นจังหวะยังไง เพื่อการลิขสิทธิ์นะคะ เพื่อนเพื่อนก็ต้องแบบว่าไม่เปิดเพลงใส่นะคะ เพื่อนร้องเองเลยค่ะ นี่ค่ะ มันก็จะขึ้นรูปภาพแบบนี้แล้วก็มันจะมีวิดีโอ เนี่ยค่ะวิดีโอ วิดีโอเพื่อนเอาลงจะสามารถขยายได้นะคะเอ่อจากนั้นก็เอาไปตัดต่อไปแต่งเพิ่มเติมอยู่ที่ TikTok เซฟไว้แล้วก็ไปแต่งเพิ่มเติมที่ TikTok นะคะ อันนี้เพื่อนแค่ก๊อปไป บันทึกไว้ก่อนนะคะ บันทึกเลยเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเอาไปแต่งใน TikTok นะคะทีนี้ จะให้มันมีเอฟเฟกต์ขึ้น พออยู่ใน มัน เครื่องมือไอ้นั่นมันเอฟเฟกต์ไม่ค่อยเยอะค่ะ เดี๋ยว ข้าหลังจากเพื่อนเอาไปตกแต่งใน TikTok แล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มาเต้นให้ใจฉันเต้นอย่างนี้ ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะรัก แล้วเธอละเป็นจังหวะยังไง นี่ไงมันก็จะออกมาแบบนี้แหละค่ะ หน้าตามันจะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ อ่า ถ้าอยากดูคลิปเต็มก็ไปดูที่ อ่าไลน์ของเพื่อนได้เลยนะคะ อยู่หน้า Facebook อะค่ะ